ข้าวล้มไปกับน้ำแล้วต้นข้าวหรือใบข้าวเกิดความชื้นนี่เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ ลูกนวดหรือตะแกรงลูกนวดอุดตันเดี๋ยวคลิปนี้มาดูเทคนิคและวิธีการแก้ไขกันครับ สวัสดีครับพบกับผมโน้ตวรฤทธิ์กับรายการคู่หูดูแลรถ กรณีที่ข้าวติดลูกนวดหรือข้าวติดตู้นวดนะครับมีสองสาเหตุหลักๆด้วยกันนะครับเรามาดูสาเหตุแรกสาเหตุที่แก้ไขได้ง่ายที่สุดก็คือหนึ่งเราต้องตรวจสอบตัวรถของเราก่อนว่าตัวรถของเราปรับตั้งได้ตามมาตรฐานหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นสายพานต่างๆที่อยู่ในตัวรถต้องปรับตั้งความตึงให้ได้นะครับรอบเครื่องในการเกี่ยวข้าวต้องเร่งรอบให้ได้เต็มแม็กซ์นะครับเพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในชุดนวดของรถเกี่ยวทำงานได้เต็มที่นะครับจะช่วยป้องกันไม่ให้ข้าวติดลูกนวดด้วยนะครับ สาเหตุที่สองก็คือ ข้าวล้มไปกับน้ำแล้วต้นข้าวหรือใบข้าวเกิดความชื้นนี่เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ ลูกนวดหรือตะแกรงลูกนวดอุดตัน และเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในการเกี่ยวข้าวแปลงนั้นได้แต่เทคนิคดีๆที่จะช่วยให้ เพิ่มผลผลิตหรือลดการเสียหายได้นะครับหนึ่งก็คือ เราต้องหมั่นทำความสะอาดหรือหมั่นสังเกตกรณีที่เราเกี่ยวข้าวไปนะครับถ้าเกิดเคสกรณีที่ข้าวล้มในลักษณะที่ผมอธิบายไปต้อง อาจจะต้องจอดรถหรือทำความสะอาดตะแกรงเพื่อที่จะให้ตะแกรงเราไม่อุดตันนะครับถ้ากรณีที่เราไม่ทำความสะอาดตะแกรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้าวจะถูกพ่นออกด้านหลังตัวรถทำให้เราสูญเสียผลผลิตไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดในกรณีที่เราเจอสภาพข้าวที่ล้มไปกับน้ำนะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องหมั่นตรวจสอบสภาพตัวรถและทำความสะอาดตะแกรงอยู่เป็นประจำนะครับ หากใครมีคำถามหรือเทคนิคดีๆ สามารถแชร์ภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสยามคูโบต้า แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ